Birthday to you. Happy birthday to you.
โจ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to
Happy birthday to
อ่ะ
you.
you.
สารวัตรลี่สารวัตรลี่อวยพรก่อนอวยพรก่อนเป่าก่อนเป่า
อธิษฐานอีกรอบนึงครับ
ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงตลอดไป
ค่ะ
ค่ะ
เช่นกันนะคะในปีใหม่ก็ขอให้พี่และครอบครัวเหมือนกันเนาะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็
อ่ะ
โชคดีเฮงๆปังๆเหมือนกันเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเข้มก่อนเข้มโจอวยพรอวยพรอวยพรพี่เขาก่อนเอา
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
เร็ว
ครับผม
อ่าเข้มมาเข้มหน่อย
เช่นกันตั้งใจเรียนประสบผลสำเร็จในทุกอย่างที่ตั้งใจเนาะ
อ่า เอาเข้มหน่อยเข้มหน่อย
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยครับผม
เอารอบสุดท้าย Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
อธิษฐานเนาะ ดับไหมดับไหมเอ
ไม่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 
โอเคครับมีความสุขนะครับสวัสดีครับ
อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ